ดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ BENZZAGAMER Channel นะครับ หมาก็เห่าจังเลยเนาะ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการ เล่นแบบไม่ใช้ WIFI นะครับ เล่นกับเพื่อนอะหลายคน กดเข้าไปที่ Setting นะครับ ใช้ในโทรศัพท์เล่นนี่แหละ เข้าไปที่การตั้งค่า โปรไฟล์ นะครับ กดตัวนี้เนี่ยนี่ใช้แบบนี้นี่ พอเข้ามาแล้ว use cellular data อะไรก็ไม่รู้แหละ อ่านเอานะครับ ก็กดโอเคไป พอเปิดแล้ว ก็จะสามารถเล่นกับคนอื่นได้เลยนะครับ นี่ แต่ว่าผมไม่ได้จ่ายในสองเดือนก็ อาจจะเข้าช้าหน่อย ก็จะเข้าให้ดูนะครับ งั้นผมจะปล่อยทิ้งไว้เลยก็แล้วกันละ ไปเดินเล่นแป๊บ ปิดพัดลมก่อน ใกล้แล้ว เนี่ยเดินเล่นนี่เฮ้ย เดินเล่นนี่อะไรอีกนิดเดียวเอง แอปออมเล็ต แออาร์แครดอะไรก็ไม่รู้แหละถามตัวนี้ก็เห่าเลยว่าเวลารถผ่านถ้าเขาถ้ามีแอปออมเล็ตอาร์เครดมันก็ต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์แล้ว ทีนี้ก็ต้องกด มันจะได้เข้าได้ โอเคไหม มัน locating server อยู่ generate ถ้าผมกด cancel ก็จะออกไปหน้านั่นเลยครับ เอ่มก็ต้องรอหน่อยนะ ถ้าเน็ตโทรศัพท์ใครขาด <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ ใกล้ได้แล้วเหรอ Building Terrain อืม ก็แล้วแต่ซอยครับ น้ำกูเอาออกมาทำไมก็ไม่กินช่างเลย อ่า Building Terrain Building Terrain แล้วไปเดินเล่นอีกแป๊บ อยู่กับเสียงพัดลมเบอร์สองไปนะครับ บายบายไปก่อนละ แต่ยังไม่แต่ยังไม่จัดตัดคลิปนะ แม่งคลิปนี้สามนาทีกว่าแล้ว หาเลย โอเค นี่ไงครับ มาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวแป๊บ เพื่อนมึงให้อะไรมาเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ผมว่าถ้าผมเดินลงไป ผมตกตายเอื้อ แป๊บนึงนะ ใครตีผม กูงงค่ะ ไม่ใช่อะไร ก็เป็นว่าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บ